เดี๋ยวผมยืนแถบเดี๋ยวผมยืนแถบแล้วผมแล้วไม่ต้องชุบผมเลยเดี๋ยวผมบีบอยเอง
มันจะวิ่งหนีแล้วนะเว้ย
กูเองกูเองกูเองไอ้กูเองกูเองโยเอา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 ดิเอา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 ดิลงเวทอยู่ลงเวทอยู่ลงเวทอยู่เอาเอาเอา
พอซูเปอร์โนวิดผมเติบโตมาได้นิดนึงเข้า วาย ที จี มาก็มีสงครามเลยครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมมีลงหอคอยด้วยครั้งแรกด้วยครับจะเป็นยังไง
ลงทีโอทีลงโทรศัพท์ใช่ครับโทรศัพท์ทีโอทีตลกละน้องอะตอมมาไหมครับถ้าไม่มาขออนุญาตกดรายงานมาครับมาครับเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนอีกชั้นหนึ่งเราจะเอายังไงกันวางแผนก่อนเต้ย
เฮ้ยสติว
สติวเฮ้ย
อะไรดอกอีกแล้ว
อีลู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 บวกหนึ่งอีลูบวกหนึ่งเก็บไว้
จดนะเว้ยหารสิบสองนะเว้ย
จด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 อันนี้ไม่หารแดกระหว่างทางเลย มึงเก็บของดิ
เดินไม่เก็บกับหมาอะไรเลยแหม่ม
โอ้ยบูดนเก็บอยู่
ลุยลุยลุย
อีลูบวกสองจด อีลูนับสาม
ได้คนละสองบาทเลยเว้ย เฮ้ยถ้ายิงมิดไม่ต้องยิงก็ได้นะถ้ามิดขนาดนั้นอะเปลืองมานา
ไม่สนยิงหมดอะ
นี่มีแถบ
เค วางธงวางแถบ
ก็หันแถบอะครับแล้วยิงดับเบิลสไตล์บอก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 
โอลิโอลิเก็บดิ
เก็บไว้โอลิบวกหนึ่งจดจดโอลิหนึ่งอีลูสาม
อันนี้อยู่ที่ภูบดลประมาณสิบสามเมตรแล้วนะ
ก็เฮียภูบดล
ผมนับอยู่ประมาณสิบห้ามั้ง
ไม่ทันภูบดลแม่งเก็บของไวจัดอะ
ไม่มีแค่นี้มีแค่โอลิใหญ่กับกับโอลิเล็กหนึ่งเม็ด
เฮ้ยกูว่าผิดคน
โยโวโกโยขอบใจมากโย อ่า
เฮ้ยโอลิโอลิโอลิอีลู
โอ้
อีลู
ไอ้โวมึงโวดิอย่าหยุดโว
โอ้ยตายคู่เลยนี่
ดอกเหลืองอีลูดอกเหลือง
เหลืองอีลู
นะ
อีลูแม่งทะลักเข้าไปเลยว่ะพี่
ไปเก็บไปดูบอสเลย
อ่ะกูจะบอก
ดอกเหลือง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 
ไอ้บัวโดนไปแล้ว
อีลูด้วยบัวโดนอีลู
อีลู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 ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ตายไป
ได้ ผมได้ผมได้
กูจะบอดจัด
บัวโดนที่บ้านไม่อดอยากจัด
ไม่เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหายลงดินนะนี่ผมช่วยทุกคนไว้นะ
ชั้นหน้าบอสนะชั้นหน้าบอสใจเย็น
บอสบอส
เจนลูกพี่
ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่
ยิงโดนกันไหมอ่ะมันก็จะได้เปลี่ยน
โดนอยู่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 
บัวโดนนี่มิดมิดมิด
เฮ้ยผู้โดนโดนอยู่เนี่ยเนี่ยสองพันสองพันนะครับ
เกมเดียวกันปะเนี่ย
ผู้โดนยังเด็กอยู่พี่เวลเจ็ดสิบห้า เก็บแถบก่อน เฮ้ยเยี่ยบับไม่ทันว่ะมาช้า กูตากกูตากกูตากเอบีคอยแน่เอบีคอยแน่
ภูวดลไม่มีอะไรเลยปวดจัด
เฮ้ยโหเมินเฉยหมิ่นจัด
ดรอปโอลิดรอปบัวโดนโอลิครับ
แต่สี่แล้วโบลิสี่จดสี่สี่แต่ไม่ได้อยู่ที่กู
เป็นสิบแล้วไม่ใช่เหรอโอลิอะ
ไม่ถือโอลิไม่ถึงมึงนับที่ไหนเนี่ยไม่ก่อนออกดันเนี่ยมึงแคปเลยมึงแคปตัวแคปแคปแคปของเลยห้ามออกจากดันอ่ะ
อ่ะพี่ก็กดแบกาฟ้าทำไมอ่ะงั้นอ่ะ
เอ้าชิบหายแล้วรู้ทันอีก เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังดำอยู่
ใครโอ้ภูบดลปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวมันหาย
ภูดลยืนหลังนี่เพื่อน
หมายว่าตัวแท็บมันต้องยืนหน้าหรือเปล่าได้ดูพี่ดีหรือเปล่าคิวออ่ะ
ตัวแถบมีโล่ใส่ยังเนี่ยเฮ้ยโอลิโอลิ
โอลิบวกเท่าไหร่แล้ววะเฮียลืมบวกแล้ว
มันมีในตัวคนละเท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้อ่ะภูบดลมีโอลิหนึ่งมีอีรูสาม
เว้อโอลิหนึ่งเหลือจะเชื่อไม่มีทาง
จริงจริง
มึงคิดว่ากูเก็บทุกเม็ดเหรอมึงดูคนอื่นสิใครเอาไปเงียบ
ก็เห็นเดินนำไปเก็บกับเพื่อนนะเวลาอะไรตกอ่ะ
มันเก็บไม่ทันอะดิมันเก็บขยะมาแทนอะดิ
แล้วอดสงสัยไม่ได้หรือเปล่าล่ะ
ไอ้เหี้ยมันมีคนเก็บไปแทะแทรกไปอะดิระวังล้วงอ่ะ
อ่ะแล้ว
อยู่เม็ดหนึ่ง
มีดูพี่ตามเอาภูบดล
เอ้ย
เออลากอะไรอ่ะลากทำไม
เออทำไมทำไมภูบดลอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยให้เดินตรงๆไปเก็บแม่งเดินออกขวา
ไม่รู้ว่าวาคิรี่จะจบหรือเปล่านะแต่พี่คิดว่าน่าจะยากหน่อยตัว
เพราะว่าภูวดลใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวพอภูดลจะเฉิดฉาย
ดาบดาบดาบเอ้ยมัดกูไว้มัดกูไว้ภูวดล
เก็บนี่ภูวดล
ภูวดล
เก็บนี่
เก็บไม่เก็บยังไงไว้กูมองไม่เห็นอะไรเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
ผู้หญิงเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไอ้ผู้เหยื่อมึงเก็บมึงก็พูดดีให้กูลมเข้าไปในโอ้โหพุ่มหญ้ามีงูมีงูก็ไม่รู้
นี่มาถึงชั้นเก้าสิบแล้วครับชั้นไฮไลท์เลยบอสวาคิรี่
ขอสัญญาณวางแท็บก่อนนะไม่ใช่มาปุ๊บแท็บปั๊บให้แท็บเลยไหมขอเป็นหน้าที่ของภูบดลครับทุกคนอยู่เฉย
ภูดลอย่างเดียวตอนนี้ภูดลคือผู้นำแล้ว
มาแล้วจ้า
เอาภูดลภูดลไปละไหม
มันมองหน้าดิภูดลไม่ได้ตั้งใจ กูเจ็บอยู่ไม่เดียว แม่งกูเจ็บตั้งนานแม่งเดินทีเดียวถึงโดนเหนื่อยโดนท้อ
ปุ้งผมพยายาม B-boy trap รัวๆครับถ้ามันตบผมผมลุกขึ้นมา trap ต่อไม่อยากให้มันทะลุมาถึงดงหลักอยากให้มันผ่านไปสักทีนึงครับเด้งแบบไม่คิดชีวิตเลยฮะ
เดี๋ยวผมยืนแท็บเดี๋ยวผมยืนแท็บแล้วผมแล้วไม่ต้องชุบผมเลยเดี๋ยวผม B-boy เอง
อ่า
เอาแล้ว
พลังพลังของภูวดลไม่ใช่การวางแถบแต่เป็นพลังเงิน
อ่ะภูดลแท็บอยู่แท็บตลอดภูดลแท็บตลอดภูดลแท็บตลอดภูดลแท็บตลอด
ไหวไหวภูดลไหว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 ภูดลเด้งเด้งเด้งภูดลเด้งเด้ง
ไม่ต้องบอกมันไม่ต้องบอกรู้ตัวอัตโนมัติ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 ภูดลอัตโนมัติภูดลอัตโนมัติภูดลอัตโนมัติภูดลภูดลอัตโนมัติอยู่แล้วไอสัตว์ตัวขึ้นหมดแล้วรอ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 อยู่เฉยเดี๋ยวภูดลเองภูดลจบให้ภูดลจบงานให้อยู่เฉยอยู่เฉยแบะตอนนี้ตอนนี้ลากมาข้างบนสุดแล้วบ้าข้างบนสุดแล้ว
แล้วเหี้ยอะไรได้แทงตูดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเห็นแท็บกูไหมเนี่ยมึงเห็นแท็บกูไหมเนี่ยมึงเดินหลบแท็บทุกอันเลยกูวางไว้อย่างดีไอ้เหี้ยเราถอนตัวทันปะวะไอ้เหี้ยแท็บกูเอามาสองพันกว่าอันหมดอ่ะกูไม่อยากจะเชื่อวะอันแท็บมาแล้ว
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
มาภูวดลกลับมาภูวดลครับแท็บอยู่แท็บอยู่ไม่มีหมดมานี่ชนะแล้วอันนี้ชนะแล้วมึงฟังกู
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เออเออเออ
เฮ้ยอย่ามาทางนี้
ลากมาอยู่แลกมาอยู่เอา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 ติดแท็บติดแท็บติดแท็บยิงยิงดิกูแท็บอยู่มึงยิงดิมึงยิงดิมึงพูดดิมึงยิงดิ
ชุบกูชุบกู
ลุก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  มึงอย่าโหยหวนมึงอย่าโหยหวนมึงมากู trap อยู่ มึงลุก trap อยู่ trap อยู่ข้างล่าง trap อยู่ข้างล่าง เดินมาข้างล่างเดินมาข้างล่าง trap มา trap อยู่ข้างล่างเออ
ตายแล้วจะตายแล้ว
เออ ดึงขึ้นมาลุกขึ้นมากู B-boy อยู่แบบไม่มีหยุดยั้งเร็ว
กูโดนขึ้นมาบาง trap เด้งขึ้นมาบาง trap
กูโดน trap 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 trap
ๆอยู่ไม่กูลุกไม่กู trap อยู่
ลงเล็กอยู่ลง
มึงลุกขึ้นมายิง
แล้วดับแล้วดับแล้ว
กูบอกให้มึงลุกขึ้นมายิง
เออ
เจ้าไปมา
สรุปชั้นนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเสียเด้งมาเท่าไหร่แม่งโคตรมัน
โอ้ไม่ทันแล้วจบแล้วรวมของก่อนรวมของก่อน
เอาไปซื้อเด้งนะ
เอาไปซื้อเด้งรอบหน้าโอ้มีคืนแถบผมด้วยเหรอ
ก็ชั้นรอบแรกไม่ค่อยได้ของอะไรเลยฮะได้แต่พวกแร่อาทิตย์ต่อมาครับผมก็เลยมาออฟทูดูใหม่รอบนี้เราวางแผนกันใหม่ให้จบชั้นร้อยเลยฮะ
แท็กสิบสี่ไอ้เฮียเร็วๆเขารอกันอยู่มึงเอามาสักอันนึงไอ้เฮียโอเค
เราลงกันมาเหมือนเดิมครับถึงชั้นวาแต่รอบนี้เนี่ยพีทหลุดครับก็เลยเรียกพี่ดีมาช่วย
อันนี้ไอ้ไอ้ทำอยู่ล่างมันต้องทำแถบสองฝั่งมึงรู้ตัวแล้วใช่ไหม
โอเคมีใครฟังไม่ทันไหมครับจะได้ถามพี่ดีใหม่ตั้งแต่แรกนี่กูว่าส่งไม่ค่อยดีเลยวะ
มึงแถบก่อนเออเดี๋ยวชุบรัวๆใครใครตายชุบเด้งเอา
กูว่าแบบแปลกๆว่ะ
แถบอย่างเดียวแถบอย่างเดียวดิบอสหน่อยพี่
เย็ดไอ้ที่นี่ตบกูไอ้สัตว์
กูติดตาม
จะตายแล้วจะตายแล้วไม่ได้หมายถึงบอสหมายถึงกูเล่นเหลือยี่สิบ
ข้างบนดึงข้างบนดึงข้างบนดึง
เสียน้อยเสียมาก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 ทีนี้จบชั้นวาไปไม่มีปัญหาครับต่อไปเนี่ยคือชั้นเบอร์สิบบัฟชั้นนี้เนี่ยผมต้องกด full buff เลยครับเพราะผมยิงไม่โดนเลย
เชี่ยแม่งโคตร fucking ถึก
บังคับ
ตัวใหญ่แล้วแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วไม่หลับมันไม่หลับแล้ว
มือตาย
เฮ้ยเฮียกู full buff กู full buff อย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูไปฆ่าตัวอื่นไปฆ่าตัวอื่นอ่ะ ยา ปานยาก้นถุงยา buff อันสุดท้ายหอคอยหน้าลงไม่ได้กูจะฆ่ามึงไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้ไม่ตอนนี้คือวางแผนกันก่อนถ้ามันข้างมันแล้วมันไม่ตายเราจะเด้งกันแบบ motherfucker เลยใช่ไหม
กูโดนแค่วางแถบ
มันมันเดินหนี
เอามันเดินหนีเฉยๆมันไม่ได้มาตบเราใช่ไหมกูดำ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 
เฮ้ยเฮียอะไรไม่รู้จอ
เงือ ไหนบอกมันหนีไงพี่
แล้วเมื่อกี้
มันไม่ได้หนีแต่มันสู้ด้วย ทำยังไงดีเฮียขอแผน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 เฮีย
ต้องมีคนมันต้องมีคนไปแท็บข้างบนบอกว่ามันก็วิ่งหนีอ่ะมันจะวิ่งหนีแล้วนะเว้ย
กูเองกูเองกูเองไอสัตว์กูเองกูเอง กูแทบเองยัด ยัดอย่านิ่ง อย่านิ่งกูเด้งกูเด้งอึ๊บมาอย่าไปไหน
พี่ย้ายมันหนีย้ายมันหนี
ไอ้ยัดเรียกก็แตก มึงจะไปไหนสัตว์มึงจะไปไหนกูแท็บมาแล้วภูบดลมาจบฉากนี้เองมาและภูบดลขออนุญาตจบ story นี้ด้วยการ trap แบบ motherfucker เนี่ยมันติดแล้วเนี่ยมันจะหนีเนี่ยมึงเอาดิ
แถบแล้วมันติดแถบแล้ว
ดีแถบดีเออ
เฮ้ยมึงเอาดิมึงยิงมาดิ
แถบข้างบนไปแถบข้างบน
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้โง่มึงจะไปไหนไอ้โง่กูแทบกูแทบ กูแทบกูแทบกูแทบ กูแทบจะไปไหนมึงจะไปไหนกูแทบกูแทบเออ
กูจะบอดจัด
เอ้ยเอ้ยดอกเหลืองเว้ยมันดอกเลยมาวะเนี่ย
แม่งไม่ดอกอะไรมาเลยครับโคตรเศร้าแต่เราก็ต้องไปต่อ
ฟ้าจุ๊บฟ้าฟ้า
เร็ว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 มาเร็วเร็วเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
พี่นี่ใส่อีวิวผมชุบไม่ได้พี่ต้องเด้ง
ตรงกลางวอตอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงภูวดลมึงเห็นตรงภูวดลไหมยืนได้เนี่ย จัดไปอีกกล่องแม่งภูมาตรงภูวดลได้ไหมมึงภูมาตรงภูวดลได้ไหม โอ้ยใครผลักกูไอ้สัตว์ใครผลักกูไอ้กี้กูยืนเฉยๆใครผลักกู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เก็บของ
สนุกมากสนุกมากทุกคนนั่งเร็วนั่งถ่ายรูป
ถ่ายรูปเฮียอะไรกูโดน
จบไปครับสำหรับการลง อี ที สองอาทิตย์เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาปรับของใหม่เดี๋ยวมาดูกันทีนี้ผมก็มาเก็บเลเวลตัวน้องโนวิดต่อ
เออโดนแทงมันไม่แทงเหมาเหมาอะดิมันแทงแบบเป้าหมายอะดิ
ผมก็มาเก็บเวลที่ วาย จี จี ต่อครับโดนแทงไม่พักเลยตัวเด็ก
เออกูโดนแทงเออมันแทงมันแทงมั่วแล้วมันแทงมั่วแล้วตอนแรกจะแทงไม่มั่วแต่ตอนนี้แทงมั่วแล้วเออเอาแล้วตัวทำยาเอ้ยมั่วแล้วมั่วแล้ว มั่วแล้ว หมดแล้ว ไอ้แล้วตัวบาดอะเหลือทำไมอะ บาดเด่นใครอะพีตัวเด็กอะเหลือทำไมอะ <laughs> เอาฝากหน่อยพี่ฝากทิมหน่อยมันยืนอยู่ไม่ได้มันต้องล้มให้หมดเออเออ จบแล้วความสงบสุขที่เคยมีมาใน วาย จี จี เมื่อโพโลใจต้องการจะฟาร์ม
พอตอนนี้ดูเหมือนจะสงบศึกแล้วครับผมก็เอาพีทมาชุบผมโดนไอโยโย่มาปลดเสื้อ
โยโย่อีมึงจะปลดโลกกูทำไมไอเนี้ย เสื้อกูเลือดวิ่งน้อยๆอยู่ เฮ้ยจะโดนแกะข้าวโยเออโดนแกะตบมึงมึงเฝ้านะไม่ใช่มึงไปไปกับคนเฝ้านะเอาเว้ยมีรปภคุ้มกันแล้วเว้ยปลอดภัยแล้ว ไอโยโย่เปิดหลังมากลางหลังสักว่าไวโซนะนะดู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  น่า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 ดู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 น่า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 ดูมันดูมันดูมัน
ไอโยโย่บอกมันจะมาคุ้มกันผมครับแต่ตอนนี้แม่งวิ่งหนีไม่พักเลย
มึงจัดการดีจัดการดีมึงเอาดีมึงตัวหลักเนี่ยมึงก็มันมาหาเด็กแล้วมันมาหาตัวเด็กแล้วไอ้เหี้ยมึงปลดมันดีมึงปลดโล่มันดี มึงปลดดาบมันดี มึงปลดดาบมันดี ไอโย ไอโยเออ ไอ้เหี้ยโยโย่สลัดโลกไม่มีประโยชน์คุ้มกันแต่ไม่รู้แม่งตัวประกันตายเลยมึงปลดอาวุธมันดีมึงไม่ปลดอ่ะ เออเออแอบคนแอบคน เฮ้ย เฮ้ยผมเจอ ผมเจอผมเจอผมเจอ นี่ไง นี่ไง นี่ไงโดนผมซูเปอร์ <laughs> โดนซูเปอร์โนวิดผมใส่ไล่คาถามหาละรวย เอาแล้วพี่ทามเปิดเลิกใช้คำว่าพี่ทามเปิดเองส่วนใหญ่ผมจะปูดมากกว่าผมจะปูดก่อนแล้วผมค่อยเปิด นี่ไงหลบหลีกรู้หลีกเป็นหลบรู้หลบเป็นหลีก ตกใจแกะถ้าเต้ยกับน้องอะตอมกำลังจมน้ำพี่จะช่วยใครก่อนเนาะโหไอ้เหี้ยมึงต้องคิดอีกเหรอวะ แม่ติดดีเลยกำลังไล่กระถาอยู่ กูไม่พุ่งมาจากต้นไม้ คนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่ยอมแพ้แต่คนที่ต่อยแล้วไม่มีวันล้มเอา buff ก่อน buff อะไร โอ้โหแวนจัดอันเนี้ยจริงจัดน้อง เอาไว้หลบหนีคูเซเดอร์ ว้าวว้าวเฮ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้ เดินยั่วเดินยั่วแต่ภาพ buff หมดเมื่อไหร่กูเตรียมวิ่งเลย
ผมก็หาทางเก็บเวลไปเรื่อยๆครับและทีนี้ผมเห็นคูเซเดอร์ เอ เอฟ เค ผมทนไม่ไหวเลยขอสักศพเถอะวะ
เฮ้ย <laughs> ต่อยดีเผย
เราไปไล่ใส่มันทำไมอะ
ก็มันแทงกูอ่ะกูก็ต้องสู้คนเปล่าวะ
สู้เดซี่
เออ
เอาซุปเปอร์โนวิดไปโคโบใส่มัน
เฮียโดนต่อยมาแล้วก็ต้องต่อยกลับเหรอวะหลับฝันดีเลยเฮียเฮ้ยไอเฮียมีคนโยนวอกันเกิดขึ้นเอาแล้วเดอะรูมกับฟีนิกซ์เว้ย กูชกแล้วเว้ยกูจะได้นั่งดูมวยนะเว้ยไอ้ก็อดซิลล่าออกล่าทั่วโลก
เฮ้ยเดอะรูมเอาบิดด้วย
โอ้ยไอ้เดอะรูมไอ้เฮียกูบอกได้แค่นี้ว่าก็อดซิลล่าทั่วโลกตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะว่ากางเกงในใครยังไม่ได้เจาะรูนะมึงเตรียมตัวเลยก็อดซิลล่าจะเจาะรูให้มึงสักพักหนึ่งโยนกูต่อพัง
ไอ้นี่ใครเนี่ย
โดนไอ้เฮียโยโย่ไอ้ดีไก่เหรอมึงเตี้ยมอีกแก
ดีไก่ไก่เหี้ยแล้วแม่งมาเตรียมให้พวกกูโดนฆ่า
เฮ้ยเดอะรูม วี เอส วาย โซอ่ะ
เอ้ยรูมเหงาหมดเลยเหรอวะ
นี่เนี่ยพี่ทามมาสัมภาษณ์มันนี่มันอยู่ในแลนเนี่ยมันยืนแองอยู่เนี่ยพี่ทามเร็ว
สัมภาษณ์ให้กูไปสัมภาษณ์นักฆ่าเหรอ ค่าโยนกี่บาทครับถามหน่อยค่าโยนกี่บาท <laughs> สามพันมูลมาบอกสามพันมูลก็ไม่ไม่โยนเยอะจัง ไม่โยนเยอะจังใน วาย จี จี กับดันเคมันไม่พอ คนไม่เข้า วาย จี จี อ่ะ เสือปิกกี้เฮียวัยรุ่นตีกันขโมยเข็มกัดกันอยู่ตอนนี้ <laughs> ไอ้อะไรเนี่ย
แม่งเกินควบคุมแล้วว่ะ
มันเกินควบคุมไปหมดแล้วตอนนี้ก่อนโยนนี่คือมันไม่พักไม่ผ่อนกันเลยเหรอวะไอ้เฮียเฮ้ยเซฟตุติกว่างปะวะไม่อยู่แล้วปิกกี้เออ
ไอ้เฮียเดี๋ยวคอยดูนะพี่ไปรอลงดันกันหน้าเข้านะโดนแทงขาดหมด
ไม่กูก็สู้ดิเฮีย ลงดันตอนนี้ฟีนิกซ์รับศึกสองทางนะก็คือโดนในก็อดซิลล่าแล้วก็โดนสี่สิบหก
ตอนนี้รอคนกำลังลงดันครับพอมาปุ๊บก็เข้าวับไปลงดันกันดีกว่า
เฮ้ยเฮียมึงไปอย่างนี้เลยเหรอมึงตั้งหลักก่อนนะไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนฟีนิกซ์นะ
ผมก็ลงดันมอสเคดีเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วครับอาทิตย์ละครั้งหลังจากลงดันเสร็จนี่ก็กลับไปเวลตัวเดิมดีกว่าครับซูเปอร์โนตอนนี้เวลเจ็ดสิบสี่ละ
เดี๋ยวเวลแกะต่อดีกว่า
พี่แต่งตัวอะไรของพี่วะนะ
ทำไมอะผิดตรงไหนวะทำไมมันติ่มเกินไปเหรอหรือยังไงก็อะโวคาโดอะโวคาโดก็ต้องสีเขียวหรือเปล่าใครจะ test damage เชิญที่ วาย จี จี
อ่า
อันนี้อ่านแชทไม่ได้เรียกพี่ทามรู้จักแอดซิ่งที่ภาคคีวอลไหมเขาบอกสี่หกสู้มือไวโซดีเหรอ <laughs> สู้มือมุมมองเขาสู้มือมุมมองกูคือกำลังโดนตูดหู
กูจะไม่ได้ขัดคำครับมีครูที่เตอร์ที่ไหนวิ่งมาไม่รู้
เออ
โดนอีกแล้วเหรอ
โดนแพ้ตกบังเสียงแบบเนี้ย
พี่เอาต้องทำตัวที่สู้คนมาหน่อยแล้ววะไอ้เหี้ยพี่เป็นกระสอบอย่างนี้ไม่ได้แล้ววะ
โดนลบเหลี่ยมหมดอ่ะพี่ทามอ่ะ
วงกลมสี่เหลี่ยมมุมฉากไอโยมึงด้วยอีกคนหนึ่งมึงอะโลกมึงอะทำอะไรได้ไหม
เพราะว่ามันลบกวน
ไอ้เหี้ยแม่งไอชิบหายอ้างโลกป่วยมึงก็ไปทำอีกตัวมาสู้สิกระสอบทรายมึงอะเหมือนกูอะ เฮ้ยกูอาหมดแต่ยืนจุ๊บไอ้เหี้ยโยมชวนคุยทำเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูสลับเดี๋ยวกูสลับตัวแป๊บมึงดูกระสอบทรายเคลื่อนที่
กระสอบทรายหนึ่งกำลังจะสลับเป็นกระสอบทรายสอง
ไอ้โยมเข้ามาที่เหี้ย
เข้าไปทำเหี้ยอะไรไปโดนแทงทู่ดิ
ผมออนตัวกระสอบทรายมาแล้วครับเตรียมกลับมาสู้เลย
แล้วผมมาแล้วกระสอบทรายตัวที่หนึ่ง
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยครูหัวเขียวใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคโอเคไม่ต้องห่วงมากูมาดิสมาแล้วทำไมวิสาที่นี่รอดเนี่ยเวลาเวลาที่กูโดนแทงมันจะมีคำถามอยู่ว่าทำไมวิสาที่นี่รอดเดี๋ยวกูซิปก่อนทำไมไม่ตายเตรียมตอบคำถามกูด้วย ทำไมไม่ตายไอ้เหี้ยนี่อีกตัวหนึ่งทำไมไม่ตาย เขาจะงงเปล่าวะมันบอกว่าหนีดีรออะไรผมวิ่งไอ <laughs> เราแม่งคนพวกคนแก่ว่ะเฮียวิ่งไม่ทัน อุ้ยอุ้ยมันอยู่ในพุ่มไอ้เหี้ยอยู่ในต้นไม้สัตว์ กูดิดมาแล้วเอาดิเฮ้ยมันกดไปอุ้ยครูสองตัวเลย มึงดูมันแทงกันดิมันจึ๊ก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 
safety
safety มันแตกมาได้สองตัว
safety ตัวเอง safety ตัวเองดวนดวนดวนเออบัวเลตา
ไอ้กูชอบคนภาคอะมึงไงสั่งเข้าดิเหี้ย
ย ดิดดิ
มึงเห็นมันไหมมาสองตัว safety กู safety ไม่ไหว
ใส่เสื้อสถานะนี่เสื้อสถานะมีหรือเปล่า
โดนเกิดมันโดนเกิดมัน
เสื้อสถานะเสื้อสถานะ ใส่เสื้อสถานะดิ
ดำจบ มันดำสองแล้ว เฮ้ยมึงลุกขึ้นมามึงบอกกูทีว่ามึงคือพวกกูแล้วมึงต่อยมันทีไอ้พี่หนีไปแล้ว อ๋อ มันสลับเสื้อแล้วไอโย
สลับเสื้อแล้วเหรอดิดมันดิดมันดิดมันเออ
เอ้ยไว้หมดไว้หมดเลยอ่ะ เฮ้ยชุบต่อเนื่องเลยเหรอเฮ้ยกูบอกไว้มันนี่
มุดมุดเออแหละตึงตึงเต็มที่เต็มที่ดิดดิดดิด
มึงคิดว่ากูต้องทำแบบนี้อีกถึงเมื่อไหร่วะแล้วมันจะมีใครมาช่วยป่าวะเฮ้ยมึงเปิดสายสายส่องให้พี่ดีมาดิว่าจะมีพี่ดีมันคงเหตุการณ์นี้มันคงจบแล้ว
ดิดมันดิดมัน ดิดดิดิดดิดดิด stone safety แล้วรีบดิดเลยดิดดิ
ไอ้โยมเงาดีกูไปเล่นปะไอ้ สั่งอยู่นั่นแหละดิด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 เฮียอะไรตัวเองก็มีโลกไม่มาช่วยกูนึกว่านักพากย์ไอ้สัตว์ ไอ้ว้า กูไม่สู้เลยไอ้สัตว์ไอ้ให้กูมาเป็นกระสอบทรายไม่รู้กูเวลดีกว่ากูวิ่งดีกว่ากูมีความสุขกว่าอีก นี่ไงอย่างเงี้ยได้เวลอยู่เฮียอยู่เมื่อกี้ไม่ได้เวลหรอกไอ้เฮีย
ไหนแกขอโทษมาแล้วเหรอ
ขอโทษแล้วก้มคองอเข่าแล้ว
เรียกกอซิลล่ามาไป
ไอ้เฮียกอซิล่ามึงบอกว่ากอซิล่ามาช่วยดิกูก็โดนมันเหลาอยู่ โอ้โห เฮียเดี๋ยวครูโฉบมีวิสาดอะไรเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ พี่โกเลมก็สงบสุขเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวกูอยู่ที่นี่สักประมาณห้านาทีมึงรอเลยเดี๋ยวกูถามก่อนโกเลมสงบสุขไหมครับที่นี่สงบไหมครับ สงบครับนะมึงรอดูเลยกูมาเยือนแล้ว มึงรอดูเลยนะครับว่าสงบครับไม่มีอยู่จริงเว้ย มาแล้ว ไอ้เฮียที่นี่เวลไม่ได้แล้วเพื่อนเฮ้ยไอ้นี่เด็กใหม่ไอ้นี่เด็กใหม่ไอ้นี่เด็กใหม่เพิ่งมาฟาร์มปะนี่ ว่าเพิ่งมาฟาร์มเหรอครับ อันตรายนะ อ้า อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีคนทนพิษบาดแผลไม่ไหวว่ะต้องมาช่วยแล้วเนี่ยน้องอะตอมมาช่วยแล้วเดี๋ยวดูนะ นี่ไงนี่ไงน้องอะตอมไปหนึ่ง เออพิษกูแตกชุบหน่อยชุบหน่อยชุบชุบชุบ เออ <laughs> สัญญาณมือสัญญาณสัญญาณลุกนั่งเฮ้ย กูผมดูแลกูเอาแอดมาถ่ายทอดสดสกายนิวรีพอร์ตดีกว่าวะไม่ได้เวลแล้วทุกคนที่เนี่ยกลายเป็นทะเลเพลิง เฮ้ยไอ้เชี่ยชิบหายแล้วยังไม่พร้อมเลยเฮีย ไอ้ยังไม่ตั้งหลักเลย นี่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 แล้วคือเจอพี่เบโลกูไงไอ้จะมาสู้กับแอดไก่บ้านเหรอมันไม่ภูมิใจน้ำหนักไม่เท่ากันหนุ่มเฮ้ยกูเจอกูเจอ นี่นี่นี่จัดไปหนึ่ง ไอ้เหี้ยแอดกูแอดกูไก่บ้านเกินลงเล็กหน่อยลงเล็กเล็กละโซเล็กละโซ โอ้โหเกือบไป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  โอ้โหโซไม่โดน สุดยอดสุดยอด อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  สงครามสงบแล้วเก็บเลเวลได้เว้ย มาแล้วฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังแค่มีปากตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
พอมาสลับมาตัวเด็กเท่านั้นแหละครับเผลอนิดหน่อยโดนแทงในพุ่มต่อ
เออมันอยู่ มันอยู่ในต้นไม้เฮียมันอยู่ในต้นไม้ทุกทีอยู่ใต้ต้นมะม่วง
ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เลเวลแล้วครับผมเข้าตัวเสกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอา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  โอ้โหมัวทรงจัดตอนนี้
ปัดปัด
ไม่มีปัดอะไรทั้งดูแลตัวเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูดิ กูมองไม่เห็นใครเลยใครเพื่อนใครมันวะไอ้เหี้ย
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ทำอะไรกันอ่าทำกับข้าวกันอยู่ครับตอนนี้ผมหักโค้งผมหักโค้งโอ้ยเฮ้ยมันย้อนสอนมันย้อนสอน เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยไอเดอะรูมไอเดอะรูมไอเดอะรูมเดอะรูมไม่รู้ใครใครไหนมันเหลาเพื่อนเราแล้วเมื่อกี้ ไอ้ก๊อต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 เดี๋ยวลองดูโบแอดเราปะทะกับไอ้ก๊อตซิล่าดิ นู่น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  นี่ไงเปิดก่อนได้ปูดแคปเลยแคปเลยนี่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์กูไม่เก่งแต่เพื่อนเอ้ยไอ้พินิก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  เฮ้ยมา เอ้าโดนโดน slow แล้วโดน slow แล้วเอ้าแทงมันจะหนีมันจะหนี เอาเอา
เอามัน
ดิเอาดิดิ
มันดำมันดำมันดำเอามามัน
เออโดนไปโดนไป
ไหนบอกจะมาเวลไงวะ
ไม่ได้วิวแล้วตอนนี้พอคุณจะไปวิวเพราะไรมีสงครามตลอดเอ้ยเจอข้างหลัง ดำแล้ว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  โอ้โหอะตอมเอ้ยเอาตัวอะไรมาเนี่ย
มันไม่ติดมันไม่ติดฟอสมันไม่ติดฟอส
อยู่ตรงกูแอดอยู่ตรงกูแอดอยู่ตรงกู
แข็งแทงมันเลยมันแรงโดนแทง
อะตอมมาจะปายา ดังปัก
สู้กันไปสักพักหนึ่งครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะคุมพื้นที่และก็เลยสลับตัวเป็นซูเปอร์เดวิดไวเวลต่อดีกว่า
มามามาผมคุมกันอยู่
ไม่เอาอ่ะ
เนาะผมเอาแอดมาช่วยนะเนี่ยคราวนี้
โอ้โหหนักกว่าไอ้เฮียโลกอีก
ลงลองลงมาลองลงมาเดี๋ยวช่วยมา
ช่วยนะ มึงพูดแล้วนะ
เออ
คนพูดไม่จำคนฟังไม่ลืมนะ
ไม่มีคนเลย
รอดิกูดังจะโดนเหลาอีกไม่นาน
อุ้ยอุ้ย
อะไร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 ไอเชียโยมึงโลกทำไมวะกูโลกตามเลย
อุ้ยมีคนโดนฟันข้างบนมีคนโดนฟันข้างบนพี่ทาม
ยังไงยังไงอาชีพอะไรแอด
แอดแอดแอด
เอ้ยอลิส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 ไงอลิสไงนี่ไงอลิสไงโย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 
อลิสมันอยู่นี่
มึงเอาสิมึงเอาสิ
ไม่มีคุดจะเอายังไงเล่าไอ้เหี้ยอลิสตามกูไม่หยุดเลยอลิส
ตามกูหรือเปล่า
เฮ้ยกูมุดได้นี่ว่ะ
ไอโยไอโยแต่กูล่อกูล่อกูล่อโยกูล่อ
ล่อไงพี่โดนแป๊บจะมาตีทีละพันเลยนะเว้ย
ไอ้ อีคุณคุณเอาดิปั๊มอยู่
มันเอามันไม่เห็นเอาเลย
กูสาตั้งกาดลอยไม่มาวะ
มันไปฆ่าเพื่อนเราแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมันฆ่าบาดเจ็บแล้วแล้ว
มันโหดร้ายมาก
เออ น่ากลัวมากว่ะเฮียที่นี่ ตากูจะหมดแล้วไอ้เฮียยังไม่ฟันกูสักทีนึง
เฮ้ยมันขุดกู
เออเออ
มันขุดกูมันขุดกู
อุ้ยมันซัดกันมันซัดกันมันซัดกัน
กันเองแล้วบุญชัยตายบุญชัยตาย
โอเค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 อุ้ยไอ้บุญชัยบีบอยไอ้บุญชัยบีบอย
มันสู้กันแล้วมันสู้กับเดอะรูมมันสู้กับเดอะรูม
ดูดิไปดูดิไปดูดินี่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยอลิสเนี่ย
ไม่คือมึงขุดมึงสู้มันได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าขุดดิมึงเปิดขุดมึงเท่ากับว่ามึงพร้อมรบนะเว้ยเฮ้ยมาแล้ว
ขุดมานี่ขุดขุดขุดมานี่ขุดอลิสนี่ขุดมานี่ มานั่นแหละนั่นแหละ
ปามันปามันปามัน
เอ้ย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 เอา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 
มึงทุบให้มันตันดิ
เอาเอาเออสุดยอดสุดยอด เฮียแล้วกูไปดีกว่ากูไม่น่าเข้าเสื้อสงครามเลย
เอาอะไรเอา
มันอุตส่าห์ไม่ฟันกู กูไปโคบอลใส่มันแย่แล้วแย่แล้ว
มาผมแล้ว
ขุดมึงเดินสวนมาดิมันขุดดิ
ไอ้โยตูดกูตูดกูตูดกู
เออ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 
เออเออเออ
เออนั่นแหละ
เออ
ตายตาย
เออสุดยอดพลังเราโคตรโหดไอ้บุญชัยไปแปดมึงโดนดิ
เอเอหน่อยเอบีหน่อยเอบีหน่อย
เย็ด ขอไอ้บีเป็นพีชเลยซาดไอ้ที่รู้แม่งอุบาทเกินมึงไปหาอะไรใส่หน่อยไปเสื้อผงเสื้อผ้า เฮ้ย
อลิสอลิสมาเฮียอลิสมาอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาผมมันเอาผมมันเอาผมตามตามตามเอออ้าวแตก
โยไอ้ตันโยไอ้ตันเอาไอ้ตันตันสวยโดนกูดิ อะโวคาโดแปด triple kill ไปดิ ไอ้ มันเด้ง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 
ไม่มีคุณ
กูก็ไม่มีขุดกูก็ไม่มีขุด
เฮ้ย เออ
เออคน ไอ้โยแตกไปแล้วไอ้เฮียแอดไก่
มันมันไม่ขยับเลยพี่มามาหน่อยมาหน่อย
มามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืดอืดบัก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  ไอ้เหี้ยกูไม่อยากทำเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งบอกให้กูทำว่ะเหี้ยแหละ มือกูเปื้อนเลือดอีกแล้วว่ะแชทมันไม่ทำอะไรกูเลยแต่กูไปทำมันอะ
ไปละเจอกัน
เอา
ไอ้เหี้ยโยโย่ทิ้งขี้แล้ว บอกว่าพี่แอดผมขอโทษ ฆ่าผมเลย ผมขอเวล ผมผิดไปแล้ว เพื่อนผมไม่เวทให้ลงเวท ผมไม่อยากทำเลย ไม่รู้กูยกพนมมือกูพนมมือไหว้แล้วกูรอดแล้ว
มันให้แล้วเหรอ
พอมาลองกระต้าอ๋อ โอเค แล้วไป หยอกหยอกกัน โอเคก็คุยกันก่อนดีว่าจะลองกระต้าไอ้ มาซะน่ากลัวเลย
นี่ที่ วาย จี จี ก็สงบได้สักพักหนึ่งครับหลังจากนั้นก็มีเรื่องต่อเลย
เฮ้ยไวโซพี่ไวโซไวโซจริง
ไอ้มันตัวเด็กไม่ใช่เหรอเอาหามแล้วเป็นศึกชนวนอีกแล้วไง
เฮ้ยมาจริงพี่มาจริงมาจริง
ไปดิ วิ่งดิ ตัวอะไรมาพูดด้วย
กูกู
สู้มันสู้ไหวสู้มัน
เอาดิเอาดิสู้อยู่สู้อยู่
ไหนอะกูไม่เห็นเพื่อนเลย
เวทอยู่เวทอยู่เวทอยู่เนี่ยเวทอยู่เจอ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 ข้างล่างข้างล่างตรงกูตรงกู
ไหนวะ
เอาหน่อยมาตามกูอยู่มาตามกูอยู่เอาหน่อยเอาหน่อย
ไหนวะกูไม่เห็นใครเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยกูเวทกูเวทใส่มันอยู่
เบกกับเฮียแล้วผมเดินตามมันอยู่เนี่ยไม่เห็นมีใครทำเฮียอะไรมันเลยพี่ทามมันไปหาพี่แล้วมันเดินมุ่งมาเลยอะรู้แค่นั้นอะ
ที่ไหน
ไม่รู้อะมันพี่อยู่ตรงไหนมันน่าจะไปทางนั้นอะ
เออมึงมั่วมึงมั่วเกินมึง fake news แล้วอย่างเงี้ย
รู้แค่ว่ามี จี พี เอส อะติดตามอะ
มันฝังไว้ที่ไหนวะ <laughs> จริงด้วยเฮียมาแล้วที่ตูดกู <laughs> จี พี เอส จริงด้วยว่ะไอ้เฮีย
บอกแล้วมันมี จี พี เอส พี่ต้องสู้มันนั้นก็อยู่อย่างทาสมารวมตัวกัน
รวมตัวกันอีกแล้วเฮียแก๊งสามลูกหมูรวมตัวกัน
เฮ้ยเฮ้ยบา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 อุ้ย
อุ้ยนี่คือล้มหรือยังไงมันล้มไอโยเอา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  เอา
บาบาบา
เอากูเวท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 เอาเอาดิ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 ลงเวทอยู่ลงเวทอยู่ลงเวทอยู่เอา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  เอา
เออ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 เป็นไงมึงเจอพลังมิตรภาพไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์อย่างนี้กูขำเดี๋ยวกูไปเวทอีกฝั่งนึง เออสุดยอดปะมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ว่ะมิตรภาพแก่ว่ะเฮีย ไอโยโย่หินหมดยัง
มันจะหมดแล้วเหรอร้อยหกสิบก่อน
ไอ้เฮียสู้ได้ประมาณสิบนาทีทำหินเกือบสองชั่วโมงไอ้เฮียมิตรภาพกูแม่งทำหินนานชิบหายเลยวะ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาเอากูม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 าเอาโยเอาลงเวทแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
คอมันแตก
โอ๊ยโอ๊ย
ไอโยปาหน่อยให้มันช้าหน่อยปาให้มันช้าหน่อย
ปาแล้วมันตันมันตันเออเออ
เอาให้มันช้าเอาให้มันช้าหน่อยเอาให้มันช้าหน่อย
ช้าแล้วมันช้าแล้ว
กูโคบออยู่โคบออยู่กูบออยู่โคบออยู่กูโคบออยู่กูโคบออยู่
หินกูหมดแล้ว
เฮ้ยจัดหินหมดแม่งก็เป็นแค่สวัสดตัวหนึ่งไอ้เหี้ย ไอ้เต้ยรู้ไอ้เต้ยมันนี่ไงเนี่ยเราต้องลุกดิเด้งดิ มึงเด้งดิโยโย่
เด้งไอ้เหี้ยแล้วที่เรามันไม่ตายสักคนเลยวะ
บาดแดนผมรอดได้ไง เยี่ยม
สรุปจะเก็บเวลไม่ได้เวลสักทีไอโยโย่ชวนเข้าศึกสงครามเดี๋ยวพี่หน้ามาแก้มือใหม่